เงินกีบตุ๊บ ชาวลาวโอด เงินบาทพุ่ง แถมยังหาแลกไม่ได้ ก่อนไปฟังข่าวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ อย่างที่เรารายงานข่าวไปแล้วนะครับ ว่าที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ก่อน อยู่ๆเงินกีบก็แข็งค่า ราคาทองร่วงหนักจนเน็ตไอดอลลาวช่วยกันประโคมข่าวกันยกใหญ่ว่าราคาทองตุ๊บแล้ว บางคนก็บอกว่าเงินบาทไร้ค่าแล้วในประเทศลาวทำให้ประชาชนชาวลาวเนี่ยแห่กันเอาทั้งเงินบาทและทองคำไปขายจนเกลี้ยง ต่อมาหลังจากนั้นพอทองขึ้นราคา ร้านค้ากลับบอกว่าทองหมดปิดร้านไม่ยอมขายคืนให้ รอจนกระทั่งราคาทองพุ่งกลับมาอยู่ที่เดิม ถึงยอมเปิดร้านขายโดยร้านทองบางร้านให้สัมภาษณ์อ้างว่าเนื่องจากราคาทองผันผวนรุนแรง แน่นอนว่าการที่ร้านทองเหมาซื้อทองไปได้ในราคาถูก แล้วมาเปิดขายตอนราคาแพงแบบนี้ย่อมทำกำไรให้ร้านทองในลาวอย่างท่วมท้น และเอาผิดใครในด้านกฎหมายไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว มาทางด้านค่าเงินกีบบ้างแล้วกันนะครับล่าสุดกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งทำให้เงินบาทตอนนี้พุ่งกลับมาที่ 1 บาทต่อ 686 กีบเหมือนเดิม แต่ประชาชนชาวลาวที่ต้องใช้เงินบาทสำหรับซื้อสินค้าไทย หรือสั่งของจากไทยไปขายในลาวเนี่ยเริ่มออกมาบ่นกันแล้วว่าเรทราคานั้นหาซื้อไม่ได้ และธนาคารก็ไม่มีให้แลกทำให้แม่ค้าหรือพ่อค้าชาวลาวเหล่านั้นได้รับความเดือดร้อนมากเนื่องจากเทขายเงินบาทไปหมดแล้ว โดยยูทูบเบอร์ชาวลาวหลายคนต่างออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ แล้วก็ยังทำตัวอย่างให้ดูผ่านแอปธนาคารของลาวที่ชื่อว่า BCEL 1 ยกตัวอย่างช่องของน้องฟ้าสาวลาว ได้เปิดเผยข้อมูลว่าตนเองนั้นได้ทดลองเข้าไปใช้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราในแอปธนาคารลาวดังกล่าว ปรากฏว่าจากเรทล่าสุดที่ประกาศออกมาว่า 1 บาทเท่ากับ 686 กีบนั้นแลกไม่ได้ เพราะมีแต่คนลาวเข้าไปตั้งเรทราคารับซื้อแต่ไม่มีใครยอมขายเลยโดยการที่ชาวลาวหลายคนเข้าไปตั้งราคารับซื้อเงินบาทไว้ในแอป ใครให้เรทราคาสูงสุดก็อาจจะมีคนยอมขายเงินบาทออกมา และเมื่อเราไปดูก็พบว่าเรทสูงสุดที่ตั้งรอรับซื้อไว้อยู่ที่ 1 บาทต่อ 717 กีบ ซึ่งมีประชาชนคนลาวเข้าไปตั้งราคารอรับซื้อเงินบาทไว้จำนวนมาก เมื่อรวมยอดทั้งหมดก็พบว่ามีคนลาวรอรับซื้อเงินบาทอยู่หลายล้านบาท และให้เหตุผลในการรับซื้อเงินบาทไว้ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อใช้ซื้อสินค้าจากไทยนั่นเอง ส่วนในฝั่งที่จะขายเงินบาทนั้นกลับไม่มีออเดอร์สั่งขายเลยแม้แต่คำสั่งเดียว เท่ากับว่าในเวลานี้คนลาวหลายคนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ขาดแคลนเงินบาท และยิ่งถ้ายังหาซื้อเงินบาทไม่ได้ ก็อาจจะต้องเพิ่มเสนอเงินกีบเพิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าคนที่มีเงินบาทเนี่ยจะพอใจและยอมขายออกมา อย่างไรก็ตามมีคนลาวแสดงความคิดเห็นไม่พอใจจำนวนมาก หลายคนบอกว่าในช่วงที่เงินบาทตุบนั้นได้ขายเงินบาททิ้งไปทั้งหมด แต่พอจะซื้อคืน ขนาดขอซื้อในราคาที่แพงขึ้นก็ยังไม่มีใครยอมขาย แล้วตกลงเงินบาทที่ถูกขายทิ้งในช่วงนั้นไปตกอยู่ในมือของใคร เงินบาทเหล่านั้นหายไปไหนหมด ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็คล้ายๆกับการซื้อขายทองคำเช่นกัน ทำให้ล่าสุดเริ่มมีขบวนการสร้างข่าวลือขึ้นมาใหม่ เพื่อโจมตีค่าเงินบาทไทยจากทหารคนหนึ่งของลาว ซึ่งเป็นทหารจริงหรือไปเอารูปใครมาก็ไม่แน่ใจนะครับ โดยนายทหารลาวคนนี้ทำคลิปใส่ร้ายธนาคารไทยและเงินบาทไทยว่าอย่ามาซื้อของในไทย เพราะคนไทยจะโกงเรทอัตราแลกเปลี่ยน โดยธนาคารไทยเนี่ยกำหนดเรทเองว่า 1 บาทไทยเท่ากับ 750 กีบ ซึ่งจะว่าไปนะครับเรทอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราในแต่ละธนาคารนั้นไม่เท่ากันอยู่แล้ว และยิ่งการมาแลกกับธนาคารไทยก็ต้องมีค่าธรรมเนียมที่ต้องบวกเพิ่มอยู่แล้ว ล่าสุดพอโดนโซเชียลไทยจับได้นายทหารลาวคนนั้นจึงรีบลบคลิป ลบรูปตัวเองหนีไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีใครมากุข่าวลือ เพื่อสร้างความหวาดวิตกในสังคมชาวลาวอีกก็เป็นได้ แต่อย่างน้อยณตอนนี้ก็ถือว่าชาวลาวหลายคนเนี่ยได้รับบทเรียนไปแล้วว่า ก่อนที่จะตกใจกับข่าวลืออะไร ควรเช็คข่าวต่างประเทศก่อนด้วย ยิ่งพวกราคาทองหรือราคาแลกเปลี่ยนเงินตรา พวกนี้มันอิงกันทั่วโลก ก็จะมีแค่ในลาวที่เดียวนี่แหละที่ปั่นเรทกันขึ้นมาเอง ส่วนทางด้านคนไทยกลับมองเห็นโอกาสไปอีกแบบนะครับ โดยหลายคนคอมเมนต์บอกว่า ถ้าเกิดในลาวมีการปั่นทุบราคาทอง หรือทุบค่าเงินบาทอีกครั้ง ตนเองจะรีบไปช้อนซื้อทองที่ร้านทองในลาวทันที เพราะส่วนต่างที่ทุบราคาทองในลาวตอนนั้น ถ้าเอามาขายในไทย ต่างกันเกือบหมื่นบาทเลยทีเดียว ถ้าสมมุติว่าซื้อทองของลาวมาสัก 10 บาท ก็จะได้กำไรตีเป็นเงินไทยเนี่ยนับแสนบาท แต่สุดท้ายนะครับ คนที่เดือดร้อนจริงๆ ก็ไม่พ้นประชาชนคนลาวที่ถูกหลอกให้ขายเงินบาทออกไปจนหมดทำให้คนลาวที่ไม่สามารถหาแลกเงินบาทกับธนาคารลาวได้ ต้องไปหาแลกในตลาดมืดนอกระบบ ซึ่งก็อาจจะโดนโขกราคาสูงขึ้นไปอีก โดยแม่ค้าลาวคนหนึ่งได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นเคยแลกเงินบาทในตลาดมืดแพงถึง 1 บาทต่อ 1,000 กีบมาแล้ว ส่วนทางด้านน้องบีสาวลาวแห่งช่อง BC Channel ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ว่าการที่รัฐบาลลาวนั้นออกมาพูดว่าต้องแก้ไขปัญหาทั้งหมดให้ได้ภายใน1 เดือน เป็นการพูดเพื่อซื้อเวลาเท่านั้น ไม่มีทางทำได้หรอก เพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เงินบาทแข็งค่าแต่อย่างใด แต่มันอยู่ที่ประเทศลาวเนี่ยขาดดุลการค้าและเป็นหนี้ต่างประเทศสูงมาก จะมาบอกว่าช่วยกันซื้อสินค้าลาว ในขณะที่ในลาวเนี่ยมีสินค้าให้เลือกน้อยมาก แถมไม่ค่อยมีคุณภาพ หรือต่อให้ลดการนำเข้าน้ำมันจากไทย แต่ก็ต้องไปนำเข้าน้ำมันจากจีนอยู่ดีอ่ะดังนั้นปัญหาเรื่องเงินกีบร่วงหรือเงินเฟ้อและหนี้สินจึงไม่สามารถแก้ได้ภายใน1 เดือนแน่ๆ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นปี แต่นักวิเคราะห์ทางการเงินกลับมองว่าประเทศลาวเนี่ยจะไม่สามารถลากยาวรอไปเป็นปีได้ เพราะเงินทุนสำรองประเทศกำลังใกล้จะหมดลง และนั่นก็จะยิ่งทำให้ค่าเงินกีบร่วงลงไปอย่างรวดเร็ว และจะยิ่งทำให้หนี้สินของลาวเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ถึงตอนนั้นประเทศลาวเนี่ยอาจได้ล้มละลายทางเศรษฐกิจขึ้นมาจริงๆ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ Duck 7 News พี่เป็ดรายงาน